ตาติหินวะคุเนหิสมณกรัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสัพปริวารัง อันนังปานังวัฏังยานังมาลาคันทังวิเรปนังสยาวาสทังปริปยังเตมิ อิตาโนปุญญานิปานาสาปริโยโหตุอิมังปุญญาปะคังสัพพตานังเทมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาลานาสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกตาเย ตาตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ เวเมภิกเวอันตาปะปชิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค อิโนคัมโมโปโทชนิโกอนัริโยอนาตสันนิโตโยจายังอาตกิรมตานุโยโค ทุโขอนาริโยอนาตสันนิโตเอเตเตภิกเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายา สัมโพธายนิพานายสังวาตติกตมาจสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพานายะสังวาตติอายเมวะริโยอาตังกิโกมาโคเสยติตังสัมมาเตติสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโกสาภิกเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพานายะสังวาตติตังโกปนภิกเวทุขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชลาปิทุขามรณะปิทุขัง โสกปริเทวทุกโทมนาสุปายาสาปิทุขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาหิตังโขปนะภิกเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิกานันติลากสากตาตาตราตาตราภินันตินี เสยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิตังโขปนะภิกเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายาเสสวิลาคนิโรโธจาโคปฏินิสาโคโมติอนารโย อีตังโขปนะภิกเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาตังคิโกมาโกสยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโกปนิตังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิ ตังโขปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขสมุ ทุกขนิโรโธอริยสัจจังสาชิกาตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรโตอริยสัจจังสาจิกตันติเม ภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิ อิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณตาสนังนสุวิสุตังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเตวเกโลเกสมาระเกสะพรหมเกสสมณพรามณิยาปชายสเตวมนุสายอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโกเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสนังสวิสุตังอโหสิ อาถาหัง ภิกขเวสเตวเกโลเกสมาระเกสะพรหมเกสะสมณพรามณิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนเมตาสนังอุตปาทิอกุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติตานิปุณพโวติอิทัมโวจะภควะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะวยากรณสมิงปัญญมาเนอายสมโตโกนตัญญาสาวิลจังวีตมลังตามจากกุงอุตปาทิยังกินจิสมุตยธรรมังสาพันตังนิโรธธรรมันติปวัติเตจะภควตาธรรมจากเกภูมาเทวาสาตมโนสาเวสุงเอตัมภควตาบาลานาสยังอิสิปตเนมิกตาเย อนุตรังธรรมจักกังปวัติตังอาปฏิวัติยังสามเณนะวาพรหมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกสมินติ ภูมานังเทวานังสาตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสาตมโนสาเวสุงตาตุมหาราชิกานังเทวานังสาตังสุตวาตวติงสาเทวาสาตมโนสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสาตังสุตวายามาเทวาสาตมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสาตังสุตวาตุสิตาเทวาสาตมโนสาเวสุง Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางๆหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี สัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งสัตยาธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญที่ได้บำเพ็ญแล้วในครั้งนี้มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจงมารวมกันเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอย่างใดพ้นจากวัฏฏะทุกข์ได้ขอให้ข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นตามธรรมทั้งหลายของพระองค์ ในกาลอันควรด้วยแม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนาได้คบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐมีกรรมสัมพันธ์ที่ดีได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมและประพฤติธรรมจนเป็นปัจจัยให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป จนถึงพระนิพพานในกาลอันควรด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้มีพระคุณทั้งปวง คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีรู้ก่อนก็ดีไม่รู้ก่อนก็ดี เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี ต่อหน้ากันก็ดีลับหลังกันก็ดีขอผู้มีพระคุณทั้งปวงจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะสำรวมระวังต่อไป อย่าได้มีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้สร้างแต่ความดีสร้างบารมีของตนให้พ้นไปบรรลุล่วงบ่วงมารในปัจจุบันชาติด้วยเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ